หมอลำใจเกินร้อยค่ะ
โดนแล้วที่บ่ได้มาหาพี่น้องแถวเขตลาดกระบังแถวลาดกระบังเนาะ
แถวนี้เนาะ บ่ค่อยได้มา
นะครับเมื่อนี้ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องสิมากำลังใจกันหลายแต่ว่าก็ถือว่ามาเกือบเต็มสนามแล้ว
จ้ะ ใกล้แล้ว
หลายคนบอกว่าโอ้ก็มาฮอดว่าสั่นรถติดครับขัดว่าสั่นขับรถมาเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับจึงสามารถเข้างานได้เมื่อเป็นอย่างครับการแสดงมื้อนี้ของเฮาเง่าเป็นพิเศษใส่ขอเสียงคนสิอยู่สอดแก้งไหมจ้า
อ๋อ ค่ะ แจ้งเลยบ่
แจ้งมือปิดวงแม่
แต่ว่าส่วนที่เก็บเวทีแล้วก็แจ้งพอดีแล้วล่ะ
แม่นครับปิดฤดูกาลนี่สอดแจ้งแน่แต่ว่ามื้อนี้เวลาเง่ากว่าปกติอยู่นะครับหลายคนกังวลเรื่องฝนตกพี่น้องก็ต้องห่วงดอกว่าสิมีฝนมื้อใดมีแอนอรดีรับรองว่าบ่มีฝนอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะ เศร้าอีหลีแหม่ว่าซั่น มองเมื่อวานนี่เพิ่นก็ว่าตกทุกวันนะพี่แอนแต่ว่าวันนี้ไม่ตกว่าซั่น
แอนอรดีไปใส่นี่แรงมองหันเลยพี่น้อง
เจ้า
ขนาดขี้ฟ้าจูหัวอยู่จังสิเอามือเศร้าขึ้นไปนี่เปียกเอเล่นี่ฝนบ่กล้าย่อยลงแผ่นดินเลย
อาย ข่อยมีของดีเด้
โอ้ยไปเสื้ออยู่ว่าของเจ้าดี
จะดีพอดีจนบอยสีไทยติดอ่อนตอน
เออ
โอ้ยจนว่าเมียเปียกเรียบเลยเว้ย
นี่เขินกันเลย
พอเสียอยู่ว่าเจ้าแม่
แต่วันนี้พี่ไม่ไหว
2-3 มื้อแล้วเด้อ
โอ้
นี่สองสามมือ
มันไข่มันไข่
ที่
แต่มันไข่มันหวนหวย
เจ้า โทษขอโทษไปอยู่ เอาวันนี้ก็มีอย่างมาฝากนะจากความความสื่อกับแอนอรดีในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ช่วงนี้นะครับเป็นพี่น้องจอยเบคแอนอรดี100ผลงานเพลง
100
จะสิบ่ไหวแล้วอ่ะ ปกติไข่มาจากเจ้าคือกันนั่นละ
โอ้บางทีเนี่ยผัวกับเมียนอนน้ำกันมันสิไข่น้ำกัน
จ้า
เอาพี่น้องจวดครับ
ไป